น้ำผึ้งหมักสมุนไพรครบ 1 เดือนแล้วครับผม วันนี้วันที่ 28 นะครับ นี่ครับ ครบ 1 เดือนพอดี ใครที่เจ็บคอบ่อย เป็นหวัดบ่อยนะครับ ขับเสมหะนะฮะ บำรุงปอดเนี่ย เพิ่มภูมิคุ้มกัน เพราะว่าน้ำผึ้งมีส่วนช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับผม เอานี้ไปกินครับ หมักไว้เลยนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ นี่ครับ มะนาว มะกรูด แล้วก็ข่าครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ใส่เข้าไป แล้วก็เติมน้ำผึ้งครับผม หมักไว้ 1 เดือน กินได้เลยครับผม อาหารไม่ย่อยก็กินได้นะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อ นี่ครับ พอหมักแล้วเนี่ย กลิ่นน้ำผึ้ง ความหวานน้ำผึ้งจะหายไปเลยนะครับ มันจะทดแทนด้วยความเปรี้ยวของมะนาวมะกรูดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของข่า 1 ช้อนโต๊ะครับผม ใส่เข้าไปกับน้ำอุ่นนะครับ ผมเอาน้ำร้อนนิดนึง แล้วก็ผสมน้ำอุ่นให้เข้ากันครับ เพราะถ้าน้ำร้อนอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำลายน้ำผึ้งนะครับ นี่มันเป็นเหมือนน้ำชาเลยครับผม นี่ครับ เป็นเหมือนน้ำชาเลยนะฮะ ใส่เข้าไปอีกนิดนึง โอเคครับผม ลองทำดูครับผม หมักไว้ 1 เดือนนะ ดีมาก กินก่อนกินข้าวนะครับ กินก่อนกินข้าวแล้วก็ก่อนนอนนะครับผม จะช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น แล้วก็ดีต่อสุขภาพครับ ไปลองทำดูครับ